นั่น
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แกมาไงเนี่ย กลัวอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คนดี ไอ้ฉันเป็นคนดี เออกูจะไม่ใช่คนดีทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่ากลัวแล้ว
แก ไม่ได้ฆ่าเฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นๆฉันเป็นคนดีไม่ต้องกลัวอะไรนึกดูให้ดีนึกดูให้ดีแกเป็นใครมาได้ไง ฮะ
ชื่อชื่อ
ชื่อเออชื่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 ออะไรชื่ออะไร
ชื่อ เฮ้ยเฮ้ยคติยา
คติยา
คติยาคติยา
คติยา ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าคติยา ผิวพรรณวรรณะ ไม่น่าจะใช่คนบ้าอย่างแท้จริง น่าจะเป็นคนอยู่ในเมืองยังไงแล้วก็ต้องช่วยเหลือไว้ก่อนเพื่อภายภาคหน้าจะได้สบายเฮ้ยไม่ต้องกลัวอะไร กลัวอะไรกลัวอะไร
ใครอะ
อะไร
ใครอะ
นี่ไงฉันไง
ลูก
ลูกอ้าว
ลูก ลูก
เออลูกลูกลูก
ลูกลูกลูกจ๋า
อยู่ไหน
ลูกอะ
เดี๋ยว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 
ลูก ลูก
เออเออเด็กเฮ้ย
ลูกไปไหน ลูก ลูก
เปิดส่งเดชส่งดาวเฮ้ย
ลูกหายอะ
โน่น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 เบรกอีกหน่อยหัวโผล่แล้วนั่น เน่เน่
ไหน
ให้ลูกติดตูด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เออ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 ลูกลูก
โอ้ลูกจ๋า
เออลูกเออนะลูกนะ
เฮ้ยแม่
ให้ลูก
มีลูกหนึ่งอ่ะ
ตกใจทั้งหนาวเนี่ยวะ
หายลูกลูกหนึ่งอ่ะ
หายลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งอ่ะ
หายลูกหนึ่งแล้วมาเปิดนี่มันจะมาเจอไหมเล่า
ลูก
แกแก เฮ้ยใครโยนมาวะ ไม้กายสิทธิ์โดนกูแน่ นึกดูให้ดีนี่แกเป็นใครมาจากไหน
อ๋อ อุ้ย
ฮะ
นึกออกแล้วเป็นใคร
ใคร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 
เนี่ย เป็นนักร้อง
อะไรนะ
เป็นนักร้อง
นักร้องไม่แปรงฟันเลย
ตื่นสายค่ะ
กินทำมึนทำมึนน้ำมึนนี่แหละ
นักร้อง
นักร้องเฮ้ยอยู่ค่ายไหนอะอยู่ค่าย อาร์ เอส
อุ้ย อาร์ เอส เล็กปะ
แกมมี่
แกมมี่ทิพย์
อาสยาม
อุ้ยสยาม ชอบชอบชอบ
ไม่ชอบแล้วอยู่ค่ายไหน
บางระจันบางระจันบางระจันเจออยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำพนอง
อะไร หา อยู่ค่ายเพลงไหนอยู่ค่ายพระอาจารย์มีไงเรา
มันใหญ่ดี
เออ เขาแตกไปนานแล้ว
เป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้องเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มารับเชิญศรรามนะคะ
โอ้จริงเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ ร้องเพลงเรียกคนไว้เลยดึงคนไว้มาพรุ่งนี้ด้วย
โอ้
เออได้เปล่า
ได้
ลองไปสักหนึ่งผลงานเพลงซิงเกิลหนึ่งของเรา
Music ขอมันๆนะคะ
เฮ้ย
อะไรคะ
ไม่ร้องอ่ะ
ร้องแล้วค่ะ
จังหวะเขาตุงตุ้งตุ้งมาแล้วเนี่ยต้องร้องแล้ว
ร้องแล้วค่ะ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
คือเสียงเรื่องนี้หนึ่งค่ะ
นิดนึงนิดนึง
music ค่ะ
มิวสิกมา เดี๋ยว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  ไม่ร้องอ่ะ
ร้องแล้วค่ะ
ร้องอะไรไม่เห็นได้ยินเลยชื่อเพลงอะไรเนี่ย
เสียงกระซิบ
ก็ อ๋อเสียงกระซิบ เอ๊ะชับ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 
กระซิบ
ไม่ต้องร้องแล้ว
โอ้ยออกไม่กระตีเนี่ย
มีเครื่องด้วย ไม่ช่วยไว้ก็ไม่ได้ ไอเด็กคนนี้มันน่าสงสารปล่อยให้เลี้ยงไว้แข้งลาขาหักหัวแตกทำไง เอางี้แกแก แก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแต่เป็นคนดีคนดีคนดีดูฉันน่ารักจะตายนะฉันน่ารักแค่นะ ฉันน่ารักขออุ้มหน่อยได้เปล่า ชื่ออะไรเนี่ยจังชื่อยัง ยังเลยนะ แกอย่ากระลิ้มกระเหลี่ยแท้ เออญาติพี่น้องกันเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติด ไปนะครับ นางเอกสายรุ้ง ชุดบ้าชุดบออะไรของมึงเนี่ย ครับเดี๋ยวอุ้มไว้ให้นะอุ้มไว้ให้นะเออ ครับ
เร็วๆดิ
มึงขี้เกียจค้างแล้วไง นี่นี่เอ้ย จับอะไรตรงนี้เรื่อยเลยแก
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวเหรอ
หิวข้าว
เออเอาเอาเอางี้เอางี้นี่เลยพิซซ่ากินเปล่า
ไม่กินหรอก
เค เอฟ ซี กินไหม
กินไม่เป็น
ลูกชิ้นร้านแม่พี่กินไหม
ลูกชิ้นปลอมอ่ะ ไม่อร่อยเลย
ไม่เข้าตากูซะแล้วอีนี่ กินเปล่า
กินเหรอ
แล้วจะกินอะไร
อยากกินโกะ
กินกบ
โกะมากระเดะมากระเดะมากระเดะ
อ่า
เออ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 เดะมากระเดะมากระเดะมากระเดะเดะมากระเดะมากระเดะมากระเดะ
เออ พอแล้ว อะไรอย่างงี้ นี่นะ นางเอกนี่มาถูกเลยตรงนี้
เจ็บไหม
เดี๋ยวเข้าไปนะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ออกมาตรงนี้นะ ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมีตู้กับข้าวอยู่ไปเลือกกินเอาเลย เออ จ้าจ้าจ้าโชคดีโชคดีเออเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด เออ ช่วยคนไว้ทำบุญทาน ไอเด็กน้อยอยู่กับลุงลูก